สารวัตรเดชค่ายมวยศิษย์สารวัตรเดชเสือใจยิมนะครับ ซึ่งจะมีรายการมวยในวันที่ 11 นะครับ งานพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อพระครูวิจิตรจันทสารนะครับ ท่านได้ สั่งไว้ก่อนที่จะมรณภาพนะครับ บอกว่าถ้ามี พระราชทานเพลิงศพ ก็ขอให้จัดมวยนะครับ ก็ลูกศิษย์ไม่ขัดใจครับวันที่ 11 ก็ไปให้กำลังใจครับศึกดาวรุ่งเมืองนนคูน นี่ต้อนรับพระป่าสามัคคีนะครับ ที่ บ้านนนคูนตำบลนนค้ออำเภอนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ทีมงานสารวัตรเดชร่วมกับเสือใหญ่ครับ เปิดกบเอาไว้น่าติดตามนะครับปืนเล็ก ศิษย์เก้ามังกรกับเพชรเอกราชเล็กดำมวยไทย แล้วก็มีเสือพยัคฆ์ดินแดนหญิงกับ เพชร ริวกิสิงห์รูแพรครับพร้อมมวยดีเต็มมาตรฐานศึกครับวันที่ 11 ครับ ก่อนท่านจะมรณภาพนะครับท่านได้สั่งเสียลูกศิษย์เอาไว้นะครับ ทางลูกศิษย์ก็ไม่ขัดใจเลยครับก็จัดให้แล้วครับเต็มคาราเบลเลยครับวันที่ 11ยกแรกครับ แดงนี่4 ธันวาครับน้ำเงิน พันพยัคฆ์ นักมวยที่ชกเสร็จนะครับด้วยความหวังดีจากท่านกำนันนะครับให้มาติดต่อรับค่าตัวด่วนๆนะครับ ทีมงานเพชรนานาครับ แจ้งยอดด่วนครับ เพชรนานาครับ ตอนนี้ทางซุปเปอร์เจ๋งนี่อยากจะทราบยอดเหลือเกินครับ แดงนี่มี แชมป์ปูนเสือนะครับนี่เอกลักษณ์ หมายเลข16นะครับ เสื้อสีม่วงขีดเหลืองนี่สอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ มาเป็นเทรนเนอร์ฝั่ง มุมแดงครับส่วนน้ำเงินนี่เสียป้อมครับนี่คุณพ่อครับ มาดูยกที่2ครับ แดงมี4 ธันวาครับ ที่มาของ4 ธันวานี่เป็นคนเกิดวันที่5 ธันวานะครับ ทางคุณพ่อนี่ถือเคล็ดครับพ่อพรชัยก็เลยตั้งชื่อเป็น4 ธันวาครับ แต่ว่าเกิดวันที่5นะ ซ้อมอยู่วอเทคโนครับ น้ำเงินเอกพันพยัคฆ์ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น ยุคเฟื่องฟูของมวยภูธรนะครับ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ท่านนายกในแพงตาครับทีมงานลูกคนรวยทีมงานท่านรองเรียนรัตนพันธ์นะครับ ทีมงานผู้ใหญ่นพกิจ เชิญชวนหัวหน้าคณะนักมวยนะครับนำนักมวยไปเปรียบนะครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์เพื่อที่จะทำการชกในวันที่ 5 มีนาคมแล้วก็ 22 มีนาคมนะครับ บนเวทีครับในยก2โอ้โห มาลูกศิษย์เอกลักษณ์ลูกศิษย์สอนชัยครับแดง ยก2ครับมาดูครับ2ครับ4 ธันวา แก ประเภท แหวกกาดนะครับ เป็นประเภทศอกตั้งนะครับเอาอีกแล้วครับ4 ธันวาครับ มาดูครับศอกครับ รวบครับพันพยัคฆ์ โอ้ศอกอีกแล้วครับ ศอกอีกแล้วครับ ผู้บรรยายตั้งคำถามเลยครับ10 10หรือยังครับ10 10หรือยังครับ พันพยัคฆ์ ดูครับพยายามขวางครับ พันพยัคฆ์น้ำเงินนะครับแดงใน4 ธันวาครับ บิดบิดบิดมาไล่แขนครับ มาดูครับซ้ายครับพันพยัคฆ์หมดยกที่2ครับ เอา ทีมงานซุปเปอร์เจ๋งครับนี่ขอบคุณท่านนายกช้างครับมานี่เลยครับ ท่านนายกสามารถครับสดในมือ มี 30,000นะครับของเพชรนานาท่านใดที่อยากจะร่วมลงทุนติดต่อมา ตอนนี้นี่ 30,000ครับเพชรนานาครับ ยอดของครูเจ๋งตั้งไว้ที่ 80,000นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่เพชรนานามาสดๆ 30,000ใครที่อยากจะร่วมขบวนกับเพชรนานาครับ ติดต่อมาที่ครูต๋องครับ ใส่นอพี่สมยศไปใส่ ก็ถ้าอยากเห็นเงินแสนก็เอามาอีก 20,000 มาดูยกที่3นะครับ4 ธันวาแดงน้ำเงิน พันธยักษ์ วันนี้เสียดายผู้ใหญ่สมปองโยโส ไม่ได้มาครับ ทีมงานจากตำบลชะกงนะครับเอา แล้วครับ เพชรพันพยัคฆ์น้ำเงินล็อก นี่ยก3นะครับ แดง4 ธันวาน้ำเงินในพันพยัคฆ์นะครับ โอ้ยศอกครับโอ้ย โอ้ มาดูครับลูกศิษย์ เอกลักษณ์4 ธันวาครับตั้งศอก แต่ว่ายังไม่แตกนะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับในซ้ายครับพันพยัคฆ์ เอาสลับด้วยขวาครับ ล็อกนะครับพันพยัคฆ์ แดงนี่ จากภูสิงห์ครับน้ำเงินนี่จากอำเภอน้ำยืนครับ อาจารย์ชัยวิวัฒน์ครับ มามัด4 ธันวา ที่หางคิ้วด้านขวานี่น่าจะปูดแล้วนะครับพันพยัคฆ์แต่ว่ายังไม่ปริครับ แค่บวมครับ ยังไม่ถึงกับซิกครับมาดูครับ เสียงเชียร์มาเลยครับ บรรยากาศมาแล้วครับ โอ้ เอา มาดูครับเหยียบซ้ายครับ พันพยัคฆ์ เอาลงล่างขวาครับ4 ธันวาขวาครับ ว่าผู้บรรยายตั้งคำถามแล้วนะครับ จบไม่จบเห็นยก5หรือเปล่าครับ เอาของจริงมาเลยครับของจริงมาเลยครับ ของจริงมาเลยครับแบบนี้ครับ โอ้ยศอก เอา อายุนี่ไม่ห่างครับ อายุนี่ไม่ห่างกันแล้วครับรุ่นเดียวกันแล้วครับ มีลูกพิงครับพันพยัคฆ์ พยายามเจาะไปที่ฐานล่างนะครับ4 ธันวาเอาโต้คืนเอาเจาะอีกครับ ยกที่3นะครับ หมดอัน3ครับสรุปยังไม่เห็นเลือด คู่ต่อไปท่านสารวัตร ประสิทธิ์ สถานพงศ์นะครับสารวัตรกำนันตำบลหัวเสือนะครับ แล้วก็มี ท่านกำนันจากตำบลศรีสะอาดครับ ท่านกำนันใสสมาธินะครับเอาสองท่านนะครับมอบคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปนี่จะเป็นวันชนะกับไก่ฟ้าครับ นี่พอเลี้ยงศักดิ์ชัยคำรอยครับ ทีมงานพ่อพรชัยครับน้ำเงินมี เสียเคนมีเสียป้อม สารวัตรเดชครับ นี่เสือใหญ่นี่ยืนอมยิ้มครับ วันที่11นี่ที่ยังชุมน้อยก็ มีอีกหนึ่งที่นะครับแล้วก็นนคูนนะครับ11 กุมภาพันธ์แต่ว่าบนเวทีมาตามต่อในยกที่4ครับ แดงนี่4 ธันวาน้ำเงินนี่พันพยัคฆ์ครับ เอา หลุดโดนสวนด้วยแข้งขวาครับ เอาอะไรครับโดนฟรีคิกนะครับ4 ธันวา โยก โยกเอา ลงล่างครับ โอ้ นี่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ของวอเทปโตหลวงปู่สวงมานี่ครับเทเลยครับ ผลงานการประกบของผู้ใหญ่ชัดเจนนี่ทีมงานผู้ใหญ่แนน โอนกิษณาครับ ดูครับ จังหวะนี้ครับเข้าหลวมไปนิดหนึ่งครับพันพยัคฆ์ ซ้ายครับพันพยัคฆ์ แดงนี่4 ธันวาน้ำเงินนี่พันพยัคฆ์นะครับ เสียงเชียร์นี่ก็ เริ่มจะดังเลยครับ สายทำงานตลอดครับพันพยัคฆ์ มาดูในครับ4 ธันวา เอานี่ครับ เอานี่ครับจึงเข้ามาแล้วครับ โอ้ ยก4ครับ ยกสี่ครับแข้งซ้ายมาอีกนะครับ ขวาครับดูใน มาแก ล็อกนะครับทางฝั่งพันพยัคฆ์นะครับ ยกที่สี่ครับ เอาน้ำเงิน ผู้ใหญ่ป๊อปเชื้อเพลิงอาชีพ 2,000 เอาแล้วครับยาจากผู้ใหญ่ป๊อป 2,000 เลยครับ มียา2 เข็มเลยครับ โอ้มาหลุดครับโดนสวนโดยแข้งขวาครับ ดูในครับถือว่าเป็นลูกเก่งของ4 ธันวาเลยครับ ยกที่4ครับ ก็ย้ำนะครับนี่หมอยาครับผู้ใหญ่ป๊อบเชื้อเพลิง จากอำเภอปราสาทนี่ครับอัดฉีดน้ำเงินมา2 เข็มนะครับ ทีมงาน ฝั่งน้ำเงินน่าจะได้ยินนะครับนี่ยา2 เข็มจากผู้ใหญ่ป๊อบนะครับ นี่ทราบข่าวว่าวันกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ จะจัดอีกเนาะจัดอีก ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ท่านกำนันเสริม จะพา กำนันผู้ใหญ่บ้านจัด วันกำนันผู้ใหญ่บ้านน่าจะเป็นในช่วงเดือนสิงหานะครับวันที่10ของทุกๆปีนะครับ มาดูยกสุดท้ายครับ แดงนี่4 ธันวาวอเทคโนหลวงปู่สวงครับพันพยัคฆ์ พยัคฆ์น้ำยืนน้ำเงินนะครับ ยกสุดท้ายครับ มาดูว่ายาของผู้ใหญ่ป๊อปจะออกฤทธิ์หรือเปล่าครับ ยกสุดท้ายครับ หลุดโดนครับหลุดโดนครับ ซ้าย4 ธันวา นี่ยกสุดท้ายครับ ทีมงานสั่งเดินเร็วเลยครับพันพยัคฆ์ ดูครับวนออกซ้ายมีลูกถีบครับ4 ธันวา ดูครับ โรงเรียนศักดิ์ชัยครับ อนาคตนี่น่าจะเข้ากรุงเลยครับแบบนี้ครับ หมดยกสุดท้ายครับ
มวยเดินตามเกมใจอาวุธ ต่อด้วย